ผมค้างแล้วพี่ เหมือนเมื่อวานเลย นั่นไง ผมค้างจริงด้วยพี่ ผมจะรอดูอีกนิดนึง ไม่แน่ก็เหมือนเมื่อวาน ปิดเครื่องเปิดใหม่แล้วก็มาตามพี่ไป ผมนับหนึ่งถึงสาม เอ้ยหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ พี่ ผมปิดเครื่องแล้วนะ พี่ โหลโหล ผมนะพี่ ปิดเครื่องก่อน มันค้าง
Caribbean.